และนี่ก็คือดอยหลวงเชียงดาว และนี่ก็คือร้านใต้ถุนบ้านค่ะ เส้นทางในตอนนี้นะคะ ใครใครมามา วิวของเราในวันนี้ วาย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 ฉันเพิ่งรู้ว่าขนมครกโบราณเขามีน้ำตาลใส่มาให้ด้วย พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์
ยี่สิบ
นี่ก็คือไร่ภูเคียงดาวค่ะทุกคนคือมันสวยมากคุ้มค่ากับที่เดินขึ้นมานะฮัลโหลทุกคนวันนี้เราจะไปที่เชียงดาวกันนะคะโดยเราจะร่วมเดินทางไปกับคุณวิชัย แต่ว่าเราจะไปที่ไหนก่อนคะ
ใต้ถุนบ้านครับ
ใต้ถุนบ้านคุณเคยไปมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกของการไปใต้ถุนบ้านนะคะเป็นร้านดังที่เชียงใหม่เป็นร้านอาหารเช้าจะเปิดตั้งแต่กี่โมงหกโมงเช้าจนถึงบ่ายสองนะคะแต่ว่าตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงเช้าแล้วเราเพิ่งจะออกเดินทางกันนะคะจะไปที่ใต้ถุนบ้านเป็นที่แรกแล้วก็จะไปที่เชียงดาวซึ่งเชียงดาวเนี่ยเป็นครั้งแรกแล้วเราก็ไม่มีแผนมีแค่ที่พักอย่างเดียวไม่รู้ว่าต้องไปไหนอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยไป search เอาข้างหน้าค่ะร้านนะคะก็จะอยู่ในซอยนี้คือถนนช้างม้อยใช่ปะจะอยู่ถนนช้างม้อยอันนี้คือร้านดังที่คนชอบมาถ่ายรูปกันก็ดูน่ากินนะกะปิกะปอมมาเรื่อยๆเราจะเจอป้ายทางเข้าทางนี้แล้วเราเลี้ยวเข้าทางไหนอะเข้าทางนี้หรอทางเข้าลึกลับซับซ้อนอยู่เด้อทางนี้ถึงแล้วได้กินแล้วมอเตอร์ไซค์เยอะนะและนี่ก็คือร้านใต้ถุนบ้านค่ะบรรยากาศจากทางหน้าร้านนะคะเข้าไปข้างในก็จะมีโต๊ะให้นั่งนะคะทุกคนที่เขาชื่อร้านว่าใต้ถุนบ้านอ่ะเพราะว่าเขาอยู่ที่ใต้ถุนบ้านจริงๆซึ่งแบบร้านน่ารักมากเดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูตรงข้างๆว่าเป็นยังไงไหนๆก็เดินมาเจอกระจกแล้วมาดูเอาฟิตของเราในวันนี้กันหน่อยสวัสดีค่ะมาแล้วพร้อมลุยไหมครับ <laughs> คุณเหมือนคนเขินกล้องอะ ต้องละลายพฤติกรรมก่อนนะ
เขิน เขินคุณนั่นแหละไม่ต้องเขินกล้องเออ
ตอบได้ดี อิ่มแล้วให้กี่คะแนน
สิบครับ
สิบเต็ม
สิบเต็มสิบดิ
สิบเต็มสิบ อร่อยมาก สุดยอด ต้องมาลอง สมคำล่ำลือ แต่ว่าสถานีต่อไปที่เราจะไปก็คือร้านขนมครกที่เราเล็งไว้ ถ้ากลับไปเราไม่อยู่นะคุณโดน
ป้าน่ารักป้าน่ารัก
ถึงแล้วร้านขนมครก ขนมครกรถถีบโบราณ ถนนช้างม่อย อ๋อ โบราณครกทรงเครื่อง โบราณกับทรงเครื่องต่างกันยังไงเหรอคะ
ทรงไข่อันนี้เป็นไข่ค่ะทรงเครื่องเป็นไข่แล้วก็
อ๋อ ไข่โคก เอาขนมครกโบราณหนึ่งค่ะ
จะเปิดหรือเปล่าคะจะดูไหมคะ
อ๋อ ไม่มีอะไร ไม่มี ให้จันจัง ไปครับ ฉันเพิ่งรู้ว่าขนมครกโบราณเขามีน้ำตาลใส่มาให้ด้วย ไส้ข้างในเป็นไส้อะไรอ่ะ อ๋อ ต้นหอม ขอซิม อืม
มันมีความหวานอยู่แล้วนะ
ไม่มี มันเป็นเพราะกะทิเขาไม่หวาน เขาก็เลยให้น้ำตาลแยกมา เหมาะสำหรับคนไม่ชอบกินหวาน
อืม
เป็นไงครับ
ก็รสนี่แหละ
ดี
อร่อย
รสชาติเป็นขนมครก และตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่เชียงดาวยังไม่ถึง เพราะว่าแวะโลตัส แวะโลตัสก่อน แวะโลตัสแล้วเดี๋ยวต้องไปมีแวะเซเว่น แวะเซเว่น แวะตลาด ก็คือเที่ยงแล้ว ยังไม่ถึงเชียงดาว เชียงดาวไม่รู้จะถึงกี่โมง เขาให้เช็คอินบ่ายสอง เดี๋ยวเราเช็คอินบ่ายสี่ เดินเข้าโซนขนมแล้วหนึ่งตอนนี้ อุ้ยซันไบต์ไปเลยค่ะเราเข้าสู่เขตเชียงดาวยัง เราจะต้องขึ้นไปบนนั้นถูกไหม
ไม่จริงเหรอ
จริง เราขึ้นไปนอนบนนั้นนะ บนยอดเขานั้นนะ จริงๆนะเนี่ย คุณไม่เชื่อเหรอ ในที่สุดหลังจากที่เราได้แวะผ่านมาหลายที่ เราก็ได้เข้าสู่เขตของเชียงดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตรงนี้เขาเรียกว่าปลายดอยนะ คุณรู้เปล่า จริงปะเนี่ย
รถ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 
ทำให้ทุกคนได้อิจฉา
ผม เก็บให้เรียบ
เก็บให้เรียบนะ
เก็บให้เรียบ
เฮ้ย เดี๋ยวคนเขาเห็น ในที่สุดนะคะ เราก็ได้มาถึงที่ที่น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ และอยากจะรู้ว่าเชียงดาวมีอะไร เราได้มาแวะร้านกาแฟร้านแรกที่ชื่อว่าฮกหลง ซึ่งแม้แต่เราก็ยังหลง ตอนนี้ยังหาที่จอดรถไม่ได้เลยจ้ะ คุณชายจะจอดตรงไหนล่ะคะ คุณวิชัย ตรงนี้เลย
ใช่
ลงได้ไหมเนี่ย เราไปดูกันว่าฮกหลงจะดีสมคำล่ำลือหรือเปล่า ทางเข้าร้านกาแฟลึกลับซับซ้อนว่ะ ถ้ามาตอนเย็นก็คือยุงกัดนะอ่ะ คุณว่ามาร้านกาแฟนี้ดียังไง เขาบอกว่าเป็นขนมโฮมเมดที่ไม่เหมือนกันสักวัน
พูดอย่างนั้นนะ
เขาพูดอย่างนั้น เขาว่าเขา
เขาไหน
เขาไหน นี่ไงป้ายฮกหลง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขามี อุ้ย อุ้ยน้อง โอ้โห แอบกินแล้วอ้วนตุ้ยเชียร์น้องนี่กล้องจับไว้หมดแล้วนะคะ
น้องกินของ
หลักฐานคาตานะคะ น้องมืด เมนูที่เราสั่งมานะคะ ก็จะมีอันนี้เป็น homemade ไอศครีมรสคุณอ่านมาว่า
Salted caramel
Salted Caramel แล้วก็อันนี้เป็น Crumble Blueberry Cheese Pie แล้วก็อเมริกาโน่ของคุณชายนะคะ ไปลุย รีวิว รีวิวหน่อยครับ เอ้ย มันคู่กันอะอันนี้นะคะก็คือทางที่ map ให้เลี้ยวเข้ามา เริ่มยัง เริ่มดูเหมือนการขึ้นดอยยัง น้องถอยไป ไปเลย ชาวเน็ตด่า
ใช่ขับรถไปด้วย
ถึงแล้วที่พักของเราในวันนี้ชื่อว่ากอดลมห่มดอย ถ้าเปิดมาตาม map map มันจะให้หยุดข้างล่างนี้นิดนึง แต่ทุกคนขับขึ้นมาอีกหน่อยก็จะเจอนะ ที่พักจะอยู่ที่ฝั่งขวามือ แล้วก็มีฝั่งจอดรถอยู่ฝั่งซ้ายมือนะ เดี๋ยวขอลองไปติดต่อก่อนว่ายังไง ไป เปลี่ยนรองเท้าแล้วก็ขึ้นไปดูกัน มีเปล มีที่สุมไฟ บ้านหลังนี้นะคะ มันเป็นหลังใหญ่สุดก็จะมีห้องสองฝั่ง แต่ว่าน่าจะไม่มีคนพักอีกฝั่งของเราอยู่ฝั่งทางนี้ เข้าไปดูก่อน เป็นอย่างนี้ แล้วไหนห้องน้ำอ่ะ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ทางนี้ โอเค ออกูดออกูดอันนี้คือโซนห้องน้ำนะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ โอเค ออกูดห้องน้ำเราก็จะอาบแบบ open air ก็ได้นะคะ ไปดูข้างนอกกัน วิวของเราในวันนี้ วาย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 เป็นการร้องแบบหลบลิขสิทธิ์เหรอคะ พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์
ยี่สิบ
ยี่สิบเต็ม
เต็มร้อย
โอ้โห ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไร่เหรอ ไร่ภูเคียงดาว หรืออะไรสักอย่างอ่ะ เขาบอกเดินขึ้นไปนิดนึง ถ้าเกิดว่ามีประตูก็แสดงว่าถึง แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่เจอประตูก็แสดงว่าไม่ถึง คุณไม่ต้องพูดค่ะว่าให้ดูทางเดิน เพราะว่าผมเนี่ยชำนาญในการเดินขึ้นเขามากสักพักลื่น เหนื่อยแล้วอ่ะ แวะถ่ายวิวซะหน่อย อีกสองร้อยเมตร ถึงแล้วนี่คือประตูทางเข้า แล้วเปิดยังไงอะไร่ภูเคียงดาว อ๋อ ฉลาดสุดๆไปเลย ไปกัน ยังต้องขึ้นไปอีกเหรอ <laughs> เขาบอกว่าปิดประตูด้วยค่ะ กรุณาปิดประตูด้วยค่ะ และนี่ก็คือไร่ภูเคียงดาวค่ะทุกคนคือมันสวยมากคุ้มค่ากับที่เดินขึ้นมานะ มันไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นนะแล้วก็ทางไม่ได้ยากขนาดนั้นแนะนำว่าถ้าใครมาเที่ยวเชียงดาวนะ ลองเดินมาตรงนี้เพราะว่าจุดที่เราเจอมันสวยแบบสวยมาก เป็นแบบที่เที่ยวในประเทศไทยที่เรารู้สึกว่าแบบค่อนข้างจะ unseen นิดนึงแล้วก็สวยนะคะ คุ้มมากๆเลย
Down the phone. You've nowhere to go. Get back on the road.
ในที่สุดก็ลงมาถึงแล้ว สถานีต่อไป
เข้าที่พักครับ
ไม่ใช่ ไปน้ำตกต้องไปถามเขาก่อนว่าไปทางไหน อันนี้ที่พักถ้าเกิดใครไม่ได้เตรียมอาหารมานะ ที่พักมีเมนูอาหาร เราก็สามารถมาสั่งไว้ได้นะคะ แล้วก็มีร้านขนมเล็กๆขายด้วย ตรงนี้ทางไปน้ำตกก็คือสามารถเดินไปจากที่พักได้เลย แต่ว่าไม่ยากเพราะว่าเขาทำขั้นบันไดไว้ให้แล้ว ทางนี้เหรอ ซ้ายนี่เหรอ
ใช่ซ้าย
อ่ะ
เพราะถ้าขวาน่าจะเป็น
อุ้ย คุณเล่นมุกบ่อยนะ คุณอันนี้สวย ไปต่อ ไอ้อ่าเหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่าย ว้าว รู้สึกเหมือนเป็นลิงเลยอะโอ้ก็ใหญ่กว่าที่ปลายปะ
ก็ได้อยู่นะ
อ่า อ่า
ถ้าเป็นน้ำตกแบบ
ถึงแล้วน้ำตกข้างล่าง
มันลึกไหมล่ะ
ไม่รู้ผู้เย็นอะอู้ในที่สุดเราก็เดินมาถึงน้ำตกเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างหลังเดินจากที่พักเราลงมาแค่ประมาณแบบห้านาทีสิบนาทีเท่านั้นเดินลงตรงที่พักได้เลยเป็นทางเดินบันไดอย่างที่เราถ่ายไปในคลิปนะทุกคน ซึ่งน้ำเนี่ยสามารถเล่นได้ไม่ลึกมากนะคะ ใครจะมาก็เตรียมชุดมาเล่นน้ำก็ได้ แต่ว่าทางเรานั้นขอไม่เล่นเพราะว่าไม่ค่อยชอบเล่นน้ำตกเท่าไหร่ สนุกไหมคะ คุณทำหน้า คุณสุภกิจคุณไม่คิดจะแนะนำตัวหน่อยเหรอฮะคุณอยู่ในช่องของคนอื่นเนี่ยอาบน้ำเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะนั่งกินขนมครกโบราณจากคุณป้าเมื่อเช้านี้แล้วก็ดูวิวของพระอาทิตย์ตกไปด้วยหันมาให้ดูก่อนวิวข้างหน้าของเราในตอนนี้นะคะซึ่งพระอาทิตย์อยู่ตรงไหนอะตกไปแล้วเหรอพระอาทิตย์จะตกที่หลังเขาทางนี้นะแต่ว่าน้องลงไปแล้วเราไม่ทันนะคะเพราะว่าตอนนั้นน่าจะอาบน้ำอยู่ก็เลยได้แค่รอฟ้ามืดเท่านั้นส่วนข้างหน้าของฉันคือขนมครกค่ะ
ณจุดจุดนี้ก็คือขนมต้องเข้านะคะซันไบพันปีแล้วก็อันนี้อร่อยเป็นโลซานรสส้มคัสตาร์ดขนมครกที่เหลืออยู่แล้วก็อันนี้เป็นนักเก็ตไก่เจนะคะซื้อมาแล้วก็ไปให้เขาทอดให้ได้เลยนะ
ตั้งตรงไหนอะ
ตรงนี้ดีกว่านะ feel มันได้ได้แต่มันก็ใกล้ไฟนะ
อืม
ไม่ใกล้ไฟ
อ๋อ มันใกล้ไฟเราก็จะหน้าโดนไฟปะ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวอันนี้ก็ได้พี่
ส่วนนี้นะ
โอเค
ค่ะ
เดี๋ยวก่อไฟกันครับยังไม่ค่อยอุ่นเท่าไหร่
ยุงยุงครับยุงเยอะเพราะเราไล่ยุงไง
ค่ะ อ๋อก่อไฟช่วยไล่ยุงเหรอคะ
อืม
ไล่ยุงครับไล่ยุงไล่แมลงไล่อะไรเพราะว่าเราอยู่กลางป่า
อืมสุดยอดหนูเพิ่งรู้
คุณต้องถ่าย vlog ตอนเขาก่อไฟ
นี่ถ่ายนี่ถ่ายอยู่
อ๋อ
ในที่สุดกองไฟแล้วก็หมูกระทะของเราก็มาถึง ขอถ่ายให้ดูหน่อย มันไม่เห็นหมูกระทะที่กินกันสองคนนะคะ แต่ว่าต้องกินคนเดียว อันนี้คืออะไร แตงโม อ๋อ มีแตงโม แล้วก็หมูกระทะ จริงๆเป็นเซตน่าจะสำหรับ สองสามคนแหละ แต่วันนี้คุณต้องกินคนเดียวนะคะ เพราะว่าเราไม่กิน อันนี้ก็คือเป็นของฉันคนเดียว แต่ว่าเรามีเต้าหู้ เออ เอาเต้าหู้มาไว้ดีกว่า อันนี้นะคะ ไม่ใช่เต้าหู้ เอ้ย ไม่ใช่เต้าหู้ ไม่ใช่หมูยอที่ใส่พริกไทยดำ แต่ว่าเป็นเต้าหู้เห็ดหอม ซึ่งเราจะเอามาย่างกิน เย้ แล้วก็กลางคืนเขาก็จะติดไฟอย่างนี้ น่ารัก ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกเราจะเห็นดาวนะ ต้องภาวนาให้ฝนไม่ตก อุ้ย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 พร้อมลุย Good morning นะคะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าครึ่ง ซึ่งเราคิดว่าเราจะไปเดินขึ้นจุดชมวิวที่เราไปเมื่อวานกัน เพื่อที่จะพาทุกคนไปดูพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้านะคะ เพื่อที่จะได้เก็บภาพสวยๆมาฝากทุกคน เราก็เลยลงทุนที่จะตื่นเช้าแล้วก็เดินขึ้นไปตอนมืดเลย เพื่อจะดูแสงแรกของวัน ซึ่งเจ้าของที่พักอะเขาบอกว่ามันสวยมาก เดี๋ยวเราไปดูว่ามันสวยจริงไหมแล้วก็พูดถึงเรื่องอากาศนิดนึง ถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว เป็นอากาศที่แบบว่ากำลังเย็นๆ แต่ว่าไม่ได้หนาวมากนะ ใส่เสื้อกันหนาวแบบตัวบางๆ ก็ยังเอาอยู่นะคะ ไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ถ้าใครมาเที่ยวหน้าหนาวก็เตรียมชุดกันหนาวมาให้พร้อมแล้วกัน แต่ช่วงนี้ไม่ต้องเตรียมอะไรมาก อะไรอ่ะ ต้องใจสู้มากนะไปตอนเนี้ย ขึ้นมาถึงแล้ว แต่ว่าพระอาทิตย์ยังไม่มา สภาพกับวิวข้างหลัง อันนี้ถ่ายที่บ้านก็ได้นะอย่างเงี้ย เพราะว่าไม่เห็นอะไรเลย ต้องรอให้พระอาทิตย์ขึ้นก่อน ฉันลุ้นมากนะ แสง เขาบอกว่าจะโผล่ออกมาทางนี้ เขาคือเขาไหน เขานี้ บอกว่าแสงจะโผล่ออกมาทางนี้ เดี๋ยวรอดูว่าจะโผล่มาไหม แต่ว่าเริ่มละ เริ่มเห็นแสงละ แสงแรกของวัน สว่างแล้ว ถามว่าต่างกับเมื่อวานที่เราขึ้นมาไหม ก็ไม่ แสงแรกของวันของเรานะคะ พระอาทิตย์น่าจะขึ้นอยู่หลังเขานี้ปะ แหม
เหมือนเดิมเลย และภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่นั้นก็คือแสงแรกที่เรามานั่งรอชมในวันนี้ ตื่นตีห้าเดินขึ้นมาตอนฟ้ายังไม่สว่าง เพื่อได้เห็นแสงแรก เพื่อเก็บ footage ให้ทุกคนได้เห็นความคิดใคร แสงแรกไหมล่ะสวยแต่สวยนะมันจะแบบชิคแชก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 
แต่ ดีกว่า ดีกว่า ดูโคตรสวย
เราต้องคิดกล่อมสมองตัวเองว่าสวย อันนี้สวย สวย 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 ทุกคนต้องมาเห็นด้วยตาเนื้อนะคะ เพราะว่ามันสวยจริงๆ มองไปฝั่งนี้จะเห็นดอยหลวงเชียงดาว ซึ่งฟ้ายังไม่เปิด ถ้ามีโอกาสเราอาจจะมีคลิปที่เราได้ไปเที่ยวอยู่ที่ตรงนั้น สัก อี พี หนึ่ง ถ้าเกิดว่าใครอยากให้เราไปเที่ยวตรงนั้นนะ ต้องคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆ เราจะหาโอกาสพาไปเที่ยวที่ตรงนั้น เดินขึ้นไปด้วย เดินแบบไม่ใช้ลูกหาบ พร้อมไหมคะ ที่จะเดินทางลงกลับไปนอนต่อสักหนึ่งตื่น มีคนบอกว่าจะไม่นอน เราก็แล้วแต่นะ แล้วแต่แต่นอนคนเดียวก็ได้ แต่นอนไม่หลับแล้วอะ
นอนไม่หลับหรอก
ตื่นไปนั่งดูวิวตอนเช้าหน้าที่พักดีกว่า ให้ทุกคนดูว่าตอนเช้าหน้าที่พักของเราจะเป็นยังไงเขาเรียกว่าป้ายยาป้ายยาไปเรื่อยๆให้คนอยากมา
หากาแฟกินดีกว่าครับ
ตัดกลับมาวิวหน้าที่พักของเราในเช้านี้นะคะ อย่างที่พูดไปเมื่อวานว่าถ้าเกิดว่าพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งโน้นอะวันนี้เราจะเห็นเขาได้ชัดอะฉันแตะอะไรดึงแสงลงให้ นี่ก็คือวิวหน้าที่พักของเราเอง เราเสียเวลาเดินขึ้นไปทำไมครึ่งชั่วโมง ทั้งๆที่ตรงนี้มันก็สวยมาก แต่ตรงนั้นก็สวยเหมือนกันนะ เพราะว่าเราได้เห็นแสงแรกนะคะ จุดนี้ของที่พักนะคะ เราสามารถชิมชาร้อนฟรีได้ เมื่อเช้าเราเห็นพี่เขาทำอยู่ เราก็เลยจะมาชิมชาร้อนกัน หืม กลิ่นหอม ไม่กล้ากินแหละกลัวร้อนเกิน ร้อนค่ะ หืม แต่อร่อยนะ
คุณก็เป่าสิ
เปล่าอยู่ค่ะ อร่อยอร่อย เหมือนมันเป็นชาอะไรสักอย่างอะ ไม่ใช่ชาอะไรหรอกหนูใบไม้เนี่ยแหละ จะกินแล้วอุ่นเลยนะ เกินไปค่ะ
ไม่เย็นแล้ว
หืม เห็นไหม บอกแล้ว ไง ไม่ร้อนคุณอะ บอกก่อนว่าอร่อยไหม
อะไร
ผมชอบไปซ่อนตัวว่ะ ชอบทำตัวเล็ก ทำตัวเหมือนพี่แหลมอะ พี่แหลมก็เวลาถ่ายรูปชอบไปซ่อนอยู่ข้างหลัง
ผมคือพี่แหลมผมคือพี่แหลม
ให้ดูตัวเล็ก พี่แหลมในเวอร์ชันผู้ชาย ถ้าใครไม่รู้นะ ก็คือน้องคาร่าในเวอร์ชันผู้ชายค่ะ ไม่เกินจริงอันเนี้ยพูดแบบไม่ได้พูดเวอร์ คุณเลย อ่ะ ทุกคนล่าสุดวิชัยเขาคิดจะทอดเต้าหู้เองแล้วนะคะ อุ้ยมันร้อนไวอยู่นะ อันนี้คือเต้าหู้กับนักเก็ตที่เหลือจากเมื่อวาน แล้วก็จะเอามาแปรรูปด้วยการทอด
อย่าคาดหวังไว้สูง
ผมคาดหวังเลยครับ อย่าพึ่งนะ คุณทำอะไรของคุณคะ
ก็ผมจะไม่เกลี่ยแล้ว
ทำไมคุณไม่ติดตะหลิวให้มันในนี่ก่อนนะ คุณได้เช็คกระทะก่อนมะเนี่ย เอาเลยก็ได้ เอาเลย เอาเลย ลอง ลองหนึ่งอัน โอ้โห สุดยอด ผมนี่เลือกคนไม่ผิดจริงๆ
อาจจะเลือกผิดก็ได้
ทอดครึ่งเดียวเหรอ ทอดให้หมดเลย
กลับเลยเหรอ
อ่าได้
หืมดูน่ากินสุดๆ นี่ไม่ได้อวยเนี่ย ไม่ได้พูดเวอร์ นี่ นี่ ได้ยินเสียงความกรอบไหม ความกรอบมาให้คุณต้องขอที่เต้าหู้ดิ
อ๋อ
สุดยอดไปเลยครับ มื้อเช้าของเราก็ต้องเป็นไข่เจียวแล้วก็เต้าหู้ทอดคุณ แต่ว่าฉันเห็นรอยร่องรอยความดำนะ น่ากิน ลุย
ให้น้องทอด
ชิมซิไข่เจียวที่เขาว่าอร่อย อุ้ยรู้สึกได้ถึงความกรอบอะ
อร่อยอร่อย
เขาทอดยังไงอะ
ใส่น้ำมันนี่
เคล็ดลับอยู่ที่น้ำมันเนาะ
จริง
โหอืมอืม
อร่อยอร่อย
อ๋อไข่ออกไปเห็นวิวแล้วเข้าสู่ช่วงไทยอินโดยที่ไม่ได้จ้าง
ไม่ได้จ้าง
บ้านกอดลมห่มดาว
ผมดอย
เอาเหรอ มันเป็นมุก มันเป็นมุก กอดลมห่มดอย
รู้ยังทำไมเขาถึงไม่จ้างคุณอ่ะ
<laughs> สปอนเซอร์ที่คิดจะเข้าก็คือออกหมดเลยนะตอนสปอนเซอร์ที่พักทางภาคเหนือสามารถเข้าได้นะคะ พร้อมมากค่ะ พร้อมที่จะออกเดินทางกันต่อหรือยัง ไม่พร้อมเหรอ
ปรับอารมณ์ไม่ทันเลย
ไม่พร้อม ต้องพร้อม จุดหมายต่อไปที่เราจะไปนะคะ ก็คือจะไปหาร้านกาแฟอร่อยๆในเชียงดาวกิน ซึ่งไม่รู้ว่าจะตามหาเจอหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อวานลองไปร้านเด็ดร้านดังที่ทุกคนที่นี่แนะนำแล้ว แต่ว่ายังรู้สึกแบบมันยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่อ่ะ ก็เลยต้องหาร้านที่เด็ดกว่านั้นนะ ถ้าเจอร้านที่เด็ดกว่านั้นแล้วเดี๋ยวจะมาแชร์ให้ทุกคนไปตามค่ะ ชื่อร้านว่าฮิปโปแคมปัส ทางเข้าก็ไม่ธรรมดาแล้วนะ
อย่าคาดหวัง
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 ทุกคนอย่าคาดหวัง ถึงแล้วจะมีน้องแมวตาเศร้าๆต้อนรับเรา ไปทางไหนอ่ะ นี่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 อยู่ซ้ายมือนี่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 ค่ะ
นู่นปะ ไหน
นี่ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะโอ้
นี่ค่ะ
ร้านสวยมาก
เอาละ
เริ่มคาดหวังอู้
เอาละ
ว้าวว้าวว้าว
อุ้ยแมวตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ
เออส้ม น้ำส้ม
แมวส้ม
ใช้คำว่าเริ่มคาดหวัง
ตัวนี้ก็แมวส้ม ถึงแล้วร้านฮิปโปแคมปัส คำนามเป็นคำนามนะคะ แปลว่าสมองส่วนที่สร้างความทรงจำระยะยาว มีสวนแคคตัสด้วย น่ารักมาก วันหนึ่งอยากให้แคคตัสที่ห้องใหญ่อย่างนี้ แล้วก็มีเป็นเรือนอย่างนี้ เข้าไปข้างในกัน ต้องถอดรองเท้านะครับ คุณ อันนี้คือทำเองเหรอคะ
ใช่ครับเป็นอ่า
อุ๊ยน่ารักจัง
เราคุณ
อุ้ย red velvet cake
บอมอะครับ ที่
น่ารัก น้องคนนี้คือคุณ น้องกะทิ สวัสดีค่ะ อ่ะดมก่อน ชี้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 
โอ้ อ้วนมาก
ชี้ชี้ชี้ มาแล้ว อเมริกาโน่ ลาเต้ แล้วก็ red velvet cake สำหรับกาแฟร้านนี้นะคะ ฮิปโปอะไรนะ ฮิปโปแคมปัสบอกเลยว่าดีสุดยอด
ฮิปโปแคมปัส
อร่อย มาตามกันได้ค่ะ บรรยากาศดีด้วย ดีดีต้องเคี้ยวก่อนถึงรู้ว่าดี สุดยอด พี่เขาหาที่ตรงนี้เจอได้ยังไง อันนี้คือดอยหลวงวะ ว้าว แล้วพี่เขาตื่นมาเห็นวิวนี้ทุกวันอะ ว้าว นี่นะคะ เราจะเล่าแผนชีวิตของเราให้ฟัง อย่างแรกก็คือกลับไปเป่าหูน้องคาร่าว่า มึงมึงเราหาซื้อที่ที่เชียงดาวกันเถอะ วิวข้างหน้ามันสวยมากเลย เราจะบอกน้องคาร่าอย่างนี้ ปุ๊บ เสร็จแล้วให้น้องคาร่าซื้อ ซื้อที่ ซื้อที่เสร็จแล้ว แล้วก็มึงมึงเราปลูกบ้านกันเถอะ เราก็ปลูกบ้านไว้หลังเล็กๆสักสองหลังแย่งกันอยู่ข้างๆกัน ให้น้องคาร่าซื้อ เราก็จะได้ไม่ต้องซื้อเอง เป็นความคิดที่ดี สถานีต่อไปที่เราจะไปกันก็คือ
ก็คือ
ก็คือ อะไร
ไม่รู้
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวไว้ไปโชว์ทีเดียว แต่ว่าตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าเข้าใกล้สู่ดอยหลวงเชียงดาวขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ
โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวไว้เราไปดูกันทีเดียวว่าที่ที่เราเลือกไปคือที่ไหน และนี่ก็คือ ก็คือ อันนี้ตอบได้คือดอยหลวงเชียงดาวนะคะทุกคน
ยังไม่ได้ไปนะ
เราไม่ได้ขึ้น เพราะว่าเขายังไม่เปิด
<laughs>
เขาจะเปิดเดือนพฤศจิกายน ถ้าใครที่วางแผนจะมาเดินขึ้นดอยหลวงเชียงดาวอันใหญ่ๆนี้นะคะ ก็ต้องรอให้เขาเปิดก่อน ก็คือพฤศจิกายนอีกสองเดือนฟิตร่างกายมาให้พร้อม แต่ว่าตอนนี้เราจะไปร้านเป็น เป็นร้านอันน่าจะร้านกาแฟร้านอาหารร้านอะไรสักอย่างที่แบบใกล้ๆแล้วมันสวยนะคะ โอ้ ไม่ทันไม่เห็นเห็นแต่หมอก <laughs> แล้วหูอะไร คนแบบพี่อีฟหูอะไรคะ อู้อ่ะขนาดยังไม่จอดรถนะ รีวิวให้ดูก่อน ถอยรถเข้าไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูวิวของจริงที่ข้างหน้ากัน
อ่ะ
อ่ะสรุปแว่
อ่ะ จังไหน
มาผิดที่ก็เลย
แต่ก็ดีอยู่
ต้องขับรถไปอีกที่หนึ่ง แต่ว่าที่นี่ก็สวยอยู่ชื่อว่าระเบียงดาวนะ เป็นจุดชมวิวแล้วก็ร้านกาแฟ แต่ว่าร้านที่เราจะไปอ่ะมันชื่อบ้านนาเราใหม่นะ ก็จะต้องขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ เส้นทางในตอนนี้นะคะ ใครใครมามา ใครคิดว่าเออมาแล้วไม่คุ้มก็ไม่ต้องมาก็ได้ เพราะว่าทางไม่ได้ดีมากมาย แวะตั้งแต่ตะเกียระเบียงดาวได้ ได้เหมือนกันคล้ายกัน
ไอ้เขาเรียกไงข้างหน้า มันขูด
อืม คอนโซล
อืม
บ่ได้เลยบ่ได้เลยบ่ได้เลย ใครไม่มีรถใหญ่ไม่ต้องหาทำไม่ต้องเข้ามาเลย
เก็บบรรยากาศ วิวข้างหน้า คุณเห็นอีกแล้วค่ะ และวิวข้างๆ และวิวข้างหลังอุ๊ยคุณวิวข้างหลังสวยนะ แต่ว่าคุณตั้งใจขับรถไปเถอะ เดี๋ยวจะดูให้เอง ว้าว อ่ะ สรุปว่าเราย้อนกลับมาที่เดิมนะคะ เพราะว่าน้องได้รับประสบอุบัติเหตุนิดหน่อย เพราะว่าทางที่ไปคือบอกได้เลยว่าทางมาก ถ้าไม่เกิดไม่รู้ทางเนี่ยอย่าไป แมปก็คือพาไปแบบมั่วมาก
แมปมันมันมันสลวน
สลวนสเลมาก มีคนยิ้มไม่ออก
โฟวิวมา
ต้องโฟร์วิวเท่านั้นเหรอเชียงดาวอะไปดีกว่าเนี่ยว้ายดูวิวข้างหน้าดีกว่าไงคุณลองคิดดูในชีวิตคุณเนี่ยจะได้มาเห็นวิวอย่างนี้สักกี่ครั้ง เพราะฉะนั้นอย่าไปเครียดค่ะ ไปค่ะ โซนตรงนี้เป็นโซนที่พักนู่นหรือเปล่า
ว้าว
นู่นนู่นนู่น
เออ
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 อารมณ์ดีได้แล้วเว้ย ว้าว ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
โอ้ยแต่เรามาพัก
บ้านหมอกอรุณนะ ถ้าเกิดใครอยากได้วิวนี้ก็ไป
มัน
search หาเอาเองนี่เบอร์โทรอยู่ตรงนี้หาเอา
มันเป็น feel แบบโฮมสเตย์
บ้านทะเลดาวเออ
อยู่แบบชาวบ้าน
นั่นไงถึงแล้วบ้านดอยเชียงดาว แต่เราไม่ได้มาดอยเชียงดาวนี่ หรือว่าเราก็เลือกเลือกเอาสักที่นั่นแหละ วิวตอนนี้ ว้าว ที่นี่คือแนะนำว่าต้องมา ถ้าใครมาเชียงดาวแล้วมาไม่ไม่ไม่มาตรงนี้ก็คือมาไม่ถึงนะ
จริง
ว้าว ว้าว และนี่ก็คือ ดอยหลวงเชียงดาว สุดยอดปะเหมือนในรายการปะ
ได้อยู่
ตรงที่ทุกท่านเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะคะ ก็คือดอยหลวงเชียงดาว ถ้าเกิดว่ามาหน้าหนาวเนี่ย เราก็จะสามารถเดินขึ้นไปที่ดอยหลวงเชียงดาวได้ แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่เปิดนะคะ จะเปิดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ค่ะ เชียงดาว
ผิดแผนนิดหน่อยแต่ก็ได้
พี่แผนไม่หมด เก็บบรรยากาศเบื้องหน้าของเราในตอนนี้ ดึงแสงก่อน สวยแบบต้องตะโกนออกมาว่าสวย สวย แต่ว่ามีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เรื่องเล่านะคะ ก็คือมีอยู่ว่าคุณพี่ที่ร้านฮิปโปแคมปัสเนี่ยเขาบอกว่าให้เรามาที่บ้านนาเราใหม่ ซึ่งแบบมันสวยมาก เราก็เข้าใจว่าบ้านนาเราใหม่อ่ะมันเป็นชื่อร้านร้านหนึ่งนะคะ ตอนที่ search ดูรูปอ่ะมันดูเหมือนเป็นร้านแบบเป็นร้านอาหารคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเปิด map มาแล้ว map มันก็พาเรามาจุดตรงเนี้ยตอนแรกที่เราลงรถแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่เห็นมีป้ายที่ชื่อว่าบ้านนาเราใหม่เลย เราก็เลยคิดว่าไม่ใช่ เราก็เลยเปิด map map ก็เลยให้เราไปอีกที่หนึ่งที่มันเป็นทางลูกรังอะไรอย่างเงี้ยพอเข้าไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่ารถไม่ไหว เราก็เลยตัดสินใจที่จะกลับรถนะ ซึ่งกลับรถยากมากก็ได้มาหนึ่งรอยแผลสำหรับรถนะคะ น้องขาวได้มาหนึ่งรอยแผลแล้วเราก็เลือกที่จะกลับมาที่เดิมตรงนี้ แล้วก็มาตรงที่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ถามพี่เขาว่าเออพี่คะร้านที่ชื่อบ้านนาเราใหม่อ่ะมันอยู่ตรงไหนคะเขาก็บอกว่าตรงนี้แหละค่ะน้องมันคือหมู่บ้านนาเราใหม่ ซึ่งเอ อเรามาถูกที่ตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่ามันไม่ใช่ชื่อร้านไงมันเป็นชื่อหมู่บ้านแล้วเราเข้าใจผิดทำให้เราต้องวนรถไปแล้วรถก็ได้รอยแผลมาหนึ่งรอยแผลแล้วก็กลับมานั่งอยู่ที่เดิมแต่ก็เออไม่เป็นไรถือว่าเป็นประสบการณ์นะถ้าใครที่จะมานะเรา search ว่าบ้านนาเราใหม่แล้วเข้ามาเจอแบบหมู่บ้านนะลองดูแบบเท่าที่เห็นมันจะชื่อบ้านหมอกอรุณหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็คือถูกที่แล้วนะทุกคนวิวที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะอย่าผิดพลาดเหมือนเรานะเป็นประสบการณ์ที่ดีส่วนอันนี้ที่เราสั่งไปก็จะเป็นอัญชันมะนาวซูกินิซูกินิก็คือชื่อของลูกของเจ้าของร้านนี้น้ำโค้กดับกระหายนะคะเพราะว่าเครียดมาก <laughs> ก็วิวข้างหน้าของเราก็คือวิวเดิมที่เห็นตะกี้นั่นแหละ ทุกคนแล้วก็สุดท้ายเราก็วาร์ปกลับมาที่คอนโดเราเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าเราไม่มีที่เที่ยวที่อื่นที่เชียงดาวที่อยากไปแล้วก็เลยวาร์ปกลับมาแล้วนะคะหวังว่าทุกคนจะ enjoy กับ vlog เชียงดาวของเราในคลิปนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรหรือว่าไปที่ไหนก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่อง ONNIE yepo ไว้ด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย